สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนเด้อค่ะ วันนี้ยายเจียมสิพาแกงหน่อไม้ส้มพี่น้อง พุ้นน่ะ หน่อไม้ส้มอีสานตำแจ่วบ่ต้องแหลก บ่แม่นหยังดอก มันตำบ่แหลก มันเหนียว บ่ได้ตากแดดไว้ บักพริก โชว์พริกหน่อย การแกงหน่อไม้ส้มนี่ เผ็ดบ่แซ่บเด้อพี่น้อง แต่ว่าแล้วแต่ผู้มัก แต่ยายแจ่มบ่เอาเผ็ด ตำบักพริกใส่พอทุบๆ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลา ปลาดุก รอเดือดจักหน่อย เราค่อยเอาปลาใส่ กำลังสิไฟขึ้น เดือดแล้วบัดนี้พี่น้อง เดือดแล้วจ้า เดือดแล้วบัดนี้ก็สิเอาปลาใส่ ปลาซื้อมาจากตลาด ล้างเกลือสามน้ำแล้วพี่น้องนี่ ปลาดุก ล้างน้ำเกลือ เวลาเราเอามาแล้วเรามาใส่ ใส่กำเกลือใส่จักกำหนึ่ง กำเกลือใส่แล้วก็กำให้เมือก ให้เมือกออกเนาะพี่น้อง ให้เมือกออก นี่ สีสดใสเลย เอาปลาใส่ น้ำเดือดเอาปลาใส่พี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวแต่เฮาสิมักใส่ ซื้อปลามาโลหนึ่ง ผสมพงซื้อมา ใส่หลายใส่น้อยก็อยู่ที่เฮา ปลากิโลหนึ่งกินสองเทื่อละยายแจ่ม แกงสองเทื่อ ใส่ปลาเรียบร้อย ผู้ใดว่าเพิ่นว่าแกงหน่อไม้ส้มบ่ใส่ปลาร้าเด้อพี่น้อง แต่ว่ายายแจ่มใส่เด้อ คันบ่ใส่บ่นัว บ่นัวพี่น้องเลย ไม่นัวนะคะ ปลาร้าป้าทำเอง ใส่ปลาร้านัวๆ จักหน่อย หนึ่งทัพพี ตอนนี้กำลังเข็นเอาปลาร้าอยู่ในไห อยู่ในกระปุก สองทัพพี แต่ว่าเฮาสิบ่ใส่หลายเนาะพี่น้อง โอ้ย ใส่แต่น้ำคักหลาย น้ำปลาร้าข่อยหมดพี่น้องเอ้ย เฮาสิบ่คน เดี๋ยวปลาสิมุ่น ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย บ่นิดหน่อยละ สองทัพพี ใส่ผงนัวลงไปบัด ใส่ผงนัวลงไป บ่หลายเด้พี่น้อง เอาว่าไก่คือหลายซื่อๆ น้ำปลาร้า ผงนัว ใส่เกลือ ใส่เกลือ ปรุงรสด้วยเกลือเด้อพี่น้อง อันนี้เฮาก็สิรอให้ปลาสุกซะก่อน ตอนบักพริกไหม ก็เป็นสีสันเด้อพี่น้องนี่ แกงหน่อไม้ดอง แกงหน่อไม้ดองเฮาทำเองพี่น้อง หน่อไม้ดองแต่ปีที่แล้ว ดูพี่น้อง ตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ หน่อไม้ส้มนี่ ยายแจ่มเฮ็ดไว้ กินได้ข้ามปีเลย อ่อนดีพร้อม เอาหน่อไม้กิมซุงนี่ล่ะเฮ็ด กิมซุงเฮ็ดข้ามปีเลย บ่มีเป็นหยัง แซ่บคือเก่า ปีนี้บ่ทันได้ได้หน่อไม้ส้ม มาเฮ็ดแต่หน่อไม้เผาไว้ นี่ ปลาสุกแล้วพี่น้อง ปลาสุกแล้วนะคะ เดือดปัดปัดปัดเลย มาบัดนี้ ปรุงรสสุดท้าย ชิม ชิมแล้วพี่น้อง แซ่บอีหลี แต่ว่าขาดเกลืออยู่หน่อยนึง ยายแจ่มสิปรุงรสด้วยเกลือเด้อ บ่ได้ใส่น้ำปลาเด้อพี่น้อง ใส่เกลือนิดหน่อย บ่นิดหน่อย สองเที่ยว บัดนี้ขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็มาใส่ใบแมงลัก ใบแมงลักในสวนหอมหอมพี่น้อง น้อยๆ แหม สุดท้ายแล้วนี่ ผู้ใดแกงคือข่อยบ่ สูตรไผคือสูตรไผเด้อพี่น้อง แล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่มัก บัดนี้สุดท้ายเฮาก็สิใส่ใบแมงลักลงไป แกงแบบอีสานเนาะ แกงแบบอีสานบ้านเฮานี่ค่ะ วันนี้ก็สิปิดแก๊สเลยเด้อค่ะ ปิดแก๊สไปเลย ปิดเลย ก็สิได้แบบนี้ แมงลักก็สิหอมๆ บ่แม่นเฮาต้มใบแมงลักจนเฟียนเด้พี่น้อง เวลาเฮาถิ่มลงเสีย เดี๋ยวเพิ่นก็สิฮ้อนของเพิ่นเองอยู่นี่ แล้วก็ออกหอมๆ แต่ถ้าเฮาต้มใส่โดนไป คือออกเฟียนๆ น่ะ ภาษาอีสานออกเฟียนๆ น่ะ มันบ่ฮู้ว่าภาษาไทยเพิ่นว่าจั่งใด ก็สิเฮ็ดให้แกงเฮาบ่แซ่บ สุดท้ายเฮาถิ่มใส่แล้ว พอเลยพี่น้อง ให้แจ่มซิมอีกก่อนจักหน่อย แซ่บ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  คลิปนี้ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณ FC ทุกคน ขอบคุณพี่น้องทุกคน ที่เข้ามาชมจนจบคลิปเนาะค่ะ กราบขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยจ้า